สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ BEWON Lighting นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงแนะนำสินค้านะครับผมจะมาแนะนำหัวไฟของ Bewon นะครับ มีทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับจะมีรุ่น ยี่สิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์นะครับ เก้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับทั้ง ห้า รุ่นนะครับก็จะมีแสง Day และแสง Warm นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะ ยี่สิบ วัตต์นะครับจะเป็นแสง Day Warm ในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ วิธีการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ สามารถชาร์จนะครับได้ด้วย ยู เอส บี นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จโทรศัพท์หรือว่าปลั๊ก ยู เอส บี ที่บ้านของเรานะครับเสียบชาร์จได้เลยนะครับ รุ่น ยี่สิบ วัตต์นะครับเหมาะสำหรับช่างนะครับพกพาไปทำงานในที่แคบหรือที่มืดนะครับสามารถเปิดได้ทั้งสองแสงนะครับตัวนี้ลดแสงหรี่แสงได้นะครับ รุ่นต่อไปนะครับจะเป็น แปดสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับเหมือนกันนะครับต่างกันที่ขนาดนะครับแล้วก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์จะเป็นดิจิตอลนะครับอุปกรณ์ที่มีมานะครับหัวไฟนะครับสายคาดหัวนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับทั้งสามรุ่นนี้จะเหมือนกันเลยนะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับสามารถหรี่ไฟได้แบบนี้เลยนะครับ สามรุ่นนี้นะครับตัวนี้จะพิเศษนะครับตรงที่ว่ามีสถานะแบตเตอรี่บอกด้วยนะครับตอนนี้ว่าได้กี่ชั่วโมงไฟที่เราใช้อยู่จะได้กี่ชั่วโมงนะครับเขาจะบอกจะมีตัวเลขดิจิตอลตรงนี้บอกนะครับสามารถหรี่ไฟได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เล็กกระทัดรัดนะครับสามารถพกพาได้สะดวกนะครับ
Okay.
สำหรับรุ่นยอดนิยมนะครับเป็นรุ่นเซ็นเซอร์นะครับหนึ่งร้อยวัตต์ตัวนี้นะครับการทำงานนะครับสังเกตจะมีไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับอ่านี่ก็คือสถานะการทำงานแบบเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็คือเวลาเราจะเปิดปิดนะครับโดยไม่ต้องสัมผัสนะครับ แค่นี้เองนะครับเขาก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ดับนะครับ นี่นะครับสามารถปรับได้หลาย step นะครับตัวนี้สังเกตเป็นไฟสีฟ้านะครับเรากดค้างไว้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ แบบนี้นะครับ หัวไฟ Bewon ทั้งห้ารุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับไม่ว่าจะไปกรีดยางนะครับหาปูหาปลาไต่กบไต่เขียดตอนกลางคืนนะครับใช้งานได้สะดวกยาวนานถึงยี่สิบชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหัวไฟ Bewon หรือว่าไฟหน้าผากของ Bewon ทั้งห้ารุ่นนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Bewon ทั่วประเทศพบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ